ป๊อปปี้เวก้าอ่ะลองดู โอ้เงิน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  เอมีความสุขจังเลย reroll ฟรี30 อัน ที่ปาดผมตายหมด โชว์ Encounter รอบนี้เป็น Twisted Fate ครับ ที่จะให้ reroll เราฟรีในตอนเริ่มต้นของแต่ละด่าน ซึ่งถ้าเราเล่น comp reroll 1บาทเนี่ย บอกเลยครับว่า reroll ที่ให้มาตอนแรกอะ roll ไปได้เลยใช้ให้หมด แต่คลิปนี้เราไม่ได้เล่น reroll 1บาท เราจะเล่น fast 9 The Hunt Shop ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัย รวดเร็วไม่มี refund มีบริการเติมเกมมือถือทุกเกม รวมทั้งเกมชื่อดังหลาย ๆ เกม และสำหรับเกม TFT ทางร้านก็มีบริการเช่นกัน ใครที่เล็งอะไรไว้ Little Legend บอร์ดหรือว่าตู้กาชา ก็อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมได้เลยที่ Line at The Hunt Shop Poppy Vega ไอเทมแรกไม่มี blue buff ไม่มี Poppy ถ้ามีไอเทมให้เวก้าเนี่ยมันตัดสินใจง่ายกว่านี้ครับ เราจะเล่นเป็น fast 9 cyberboss สิครับ ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันตอบหรือเปล่า แต่มันได้ป๊อปปี้2นะ อ่ะลองดู ด้วยความที่ห้องนี้เป็นห้องที่แจก reroll ฟรีครับ ผมสามารถที่จะเอา reroll เนี่ยมาใช้รีหาเวก้า2ดาวได้ แล้วก็ไหลต่อยาวๆขึ้น 9 ไปเลย แต่ประเด็นก็คือไอเทมไม่มี ใช่ นั่นคือปัญหาหลักเลย มีทุกอย่างยกเว้นไอเทม เราสามารถเล่น cyberboss fast 9โดยที่เล่นเป็น cyberboss แบบนี้ได้ปะ ผมอาจจะ fast 8ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้น 9 การที่มีป๊อปปี้อยู่ 2 ดาว ต้นเกมมันจะเล่นง่ายนิดนึงครับ มันจะไม่เหมือนกับแบบกดมาแล้วป๊อปปี้มันดาวเดียวอะ ถ้าเรารู้ตัวว่าจะเล่น fast 9ต้นเกมต้องขายพยายามทำดอกเบี้ยครับ อัพเวลไม่ เวก้า damage มันโดน splash คู่ครับ เราก็ วางงี้แหละ แซกไม่เล่นเล่นเรเนกตัน อะไรตัวกาเลน ประมาณนี้แหละ เนี่ยสี่นี่หน้าตาประมาณนี้ จริงๆแล้วซิวาน่าไม่เล่นเล่นมอเดอร์ เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณปาใส่หัวเวก้าไม่พักเลยเหรอ มีโกงซะด้วยแจมเบลเนี่ยสามารถใส่เข้าไปเพื่อให้เลือดมันเด้งขึ้นมาได้นะครับ ใช้บ่อยเวลาเราหวังอยากจะชนะ นี่เน่ แต้มมันใช้เยอะจังวะ Augment high score ครับ ต้องให้ตัวละคร cyberboss ทำ damage ถึงกำหนดแล้วจะได้ของ ผมคิดไปเองไหมว่าแต้มมันใช้เยอะ ไม่ ผมไม่ได้คิดไปเองแต้มมันใช้เยอะจริงๆ10,000เลยเหรอวะ อัพเวลแล้วใส่แบชชั่นเพิ่มได้หนึ่งตัว แต่ไม่คุ้มป่ะ ไม่คุ้มป่ะ ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม ไม่คุ้มเลยมั้ง เป็นเพราะเรายังไม่มีไอเทมด้วยครับ ถึงจะอัพเวลไปแต่ก็อาจจะแพ้อยู่ดีเพราะไม่มีไอเทม เรามาเจอบอร์ด Spirit Link ต้องรีบทำของให้เวก้าถูกต้อง แต่เราอยู่อันดับบนสุดอ่ะเราจะไปหาของนั้นอย่างไร คือมันน่าเป็นห่วงที่เวก้ามันไม่มี blue buff เนี่ยแหละครับ แล้วโดนเซราฟีนแย่งทำ damage อีก แต่ถ้ามันไม่ทำเราก็แพ้นี่หว่า เนี่ยคุณคิดไหมว่า item นี้มันจะเหลือ ผมไม่คิด เป็นไปไม่ได้ item นี้เหลือก็คือแบบอีกฝั่ง AFK อ่ะต่อมาที่ดีคืออันนี้ เยี่ยม อ่ะกูได้อันที่ดีแล้วขอบคุณครับ เหลือบูบาฟุได้ตอนไหนไม่รู้ จริงๆโชจินก็ได้นะ ถ้าโชจินมันจะไหลต่อได้ง่ายกว่า ผมว่าโชจินดีกว่า เดี๋ยวหาโชจิน โอ้ต้องอัพเวลว่ะ ตามสถานการณ์ตาม tempo ต้องอัพเวลในหน้าตรงนี้คือเราชนะมา 3 ตาครับ แล้วก็มี item ให้เวก้าแล้ว ควรที่จะอัพเลเวลเพื่อหวังชนะตาที่ 4 ต่อ การรักษา win streak ค่อนข้างสำคัญมากในช่วงต้นเกมนะครับ มันจะทำให้เรารู้ แต่ถ้าบอร์ดไม่แข็งก็ปล่อยแพ้ให้5 loss streak ไปเลย เฮ้ย ชนะว่ะ เฮ้ย ถ้าชนะอย่างนี้ผมต้องเอา reroll ฟรีมาใช้หน่อยป่ะทุกคน ถ้าเราสามารถได้ตัวละคร 2 ดาวเพิ่มเนี่ย มันการันตีให้เราชนะได้เลยครับ โอเค เยี่ยม ดีนะที่รี
The quiet before battle.
มันจะทำให้ผมแพ้หรือผมจะแพ้อ๋อมันทำให้ผมแพ้ว่ะ ขึ้นเทคชี่4มาครับ เทคชี่4ช่วยให้แรงเพิ่มขึ้น แต่แลกกับการที่ผมต้องสละแนวหน้า yes โอเค ให้เงินมา3 บาท เฮ้ย สวยเคตราบใดที่เราได้เวก้า
Such a busy world.
2 ดาว มาเราจะค่อนข้างมีหวังนะครับ อยากได้มอเดอร์ไคเซอร์ please can I have Mordekaiser ผมจะเล่นแบบ tempo cyberboss tempo fast 9ซึ่งก็คือวิธีการเล่นที่รักษาจังหวะไปเรื่อยๆครับทำให้เราชนะไปเรื่อยๆ ยิ่งเรา win streak เยอะเรายิ่งรวยครับ แล้วก็มีเลือดเอาไว้เสียในช่วงรออัพเลเวล9ด้วย นาชอนี้ปะนี้ดิเวก้าไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้แล้ว ผมต้องอัพเวลเลย ผมโดนบังคับขู่เข็น สวย อัพเพื่อหวังให้ชนะต่อได้6 win streak ครับ แล้วก็ต้อง roll เพื่อให้ได้เวก้า2ด้วย
My prey thinks itself clever.
อันนี้ด้วยความที่นิโกะขึ้นมาครับ ก็เลยขึ้นเป็น Street Demon ไว้ก่อน ลองดูว่ามัน work ไหม แรงพอไหมทำไมเวก้า2ดาวมันหายากขนาดนี้ ขออนุญาตสอบถาม จริงๆ ผมก็ไม่อยากใช้ reroll เยอะครับ เพราะว่าอยากเก็บ reroll เอาไว้ใช้ตอนเวลสูงๆถ้าผมได้เวก้า2มันชนะไปแล้วอะเออ มึงให้กูไวกว่านี้ได้ไหม A little bit faster อะ you know ผมต้องขายเนี่ยแกงเนี่ย แต่ผมไม่อยากขายป๊อปปี้เลยเผื่อป๊อปปี้มัน3ดาว ถ้าถามว่าป๊อปปี้จะ3ดาวง่ายขนาดนั้นไหมก็ไม่ครับยิ่งถ้าเราจะเล่น fast 9ผมกะจะไม่ได้เล่นเวก้า reroll นะทุกคนผมจะอัพเวลเว้ย ซึ่งมันเป็นหลักสูตรใหม่นะครับเอ้ยเงินเอาว่าโอเคทำคะแนนถึงฮะ ทำคะแนนถึงท่านเวก้าเอาเงินมาให้กดเงินธนาคาร โชว์ เยี่ยมสวย
To their end.
ถ้ากูได้เวก้ากดหน้านี้นะ แกไม่มีสิทธิ์ เท็กชี่ตรงนี้มันจะเป็นแบรนด์ใช่ไหมแล้วก็อันนี้จะยืนอยู่ยงยาวๆ
The quiet before battle.
จนกว่าจะมีเวโก้ชิวาน่ามันจะอยู่ยาวๆยันมีเวโก้ครับดังนั้นผมต้องซื้อชิวาน่าไว้แล้วเผื่อ2ดาว หรือจริงๆกูต้องรีครับผมไม่ต้องรีป่ะเก็บไว้แค่นี้ก่อนไหมอย่างที่บอกครับผมไม่อยากใช้ reroll เยอะอยากเก็บไว้ใช้ตอนเวลสูงๆนายน่ะอยากจะชนะอย่างนั้นเหรอเป็นไซเฟอร์แต่อยากจะชนะอย่างนั้นเหรอเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีชะตากรรมของคนนี้เล่นไซเฟอร์แล้วจะชนะ กูลาก่อน อย่าแย่งทำ damage ไอ้ไงท่านเวก้าทำ damage ต้องยอมเสียดอกเบี้ย3 4 5 6 7ต้องยอมเสียดอกเบี้ยครับไม่ว่าจะเก็บยังไงก็ไม่ไอ้นี่อยู่ดิ What ท่านเวก้ากูอยากได้อะไรครับท่านเวก้าอยากได้มานาสเนะครับ อะแต่อันนี้มันอ๋อมัน complete ธรรมดา โทษครับท่านเวก้าไม่ได้แล้วครับ กรอกครับป๊อปปี้ปาหัว จริงๆคราวกาดเก่งกว่าแล้วทำไมกูไม่หยิบ ไม่เป็นไร เยี่ยม เยี่ยม ท่านเวก้ามีโชจินแล้วเว้ย ท่านเวก้ามีโชจินแล้วไอ้ชัดท่านเวก้ามีแล้วถ้าถามว่าบูบับดีกว่าใช่ไหมใช่ครับบูบับดีกว่าแต่ว่าตอนนี้โชจินไปก่อนก็ได้โอเค now what อัพเวลได้ไหมอัพเวลเพื่อ Street Demon และ 1% นี่สับอย่างไวสับไม่ทัน ผมจะได้ kobuko 1%ตรงนี้ครับ ผมสัมผัสได้ว่า shop ต่อไปจะมี kobuko 1%ผมเลยอัพเวล7ตรงนี้เลยนะนี่คือเหตุผลของการอัพเลเวลนะครับ เฮ้ย อะไรอะ เฮียเฮ้อท่านเวก้ามีบูบับ เหลือเชื่อ เป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวนะบูบับกับโชจิน ตามข้อมูลทาง stat สถิติแล้วบูบับอยู่ที่ 50.4% โชจินอยู่ที่ 47.9% ยังไงบูบับมันก็ดีกว่าครับซาเวก้า บูบับดีกว่า ถอด item ไม่พักเลยกู จริงๆ ข้อแนะนำในการใช้ถอด item เนี่ยคือยังไงดี ต้นเกมเต็มที่ใช้ 2 ครั้งครับ และหลังจากนั้นก็คือเก็บถอด item อ่ะมันจะแจกให้ในทุกๆด่าน creep ครับ คือเราต้องมั่นใจว่าโอเค เรามี spare ใช้ประมาณ 1-2 อัน 60,000 เลยเหรอครับ 60,000 ให้อะไรอ่ะ ใครแฟนพันธุ์แท้ new high score ครับผม 60,000 ได้อะไรครับ ขออนุญาตเบิกตัวแฟนพันธุ์แท้ new high score ลองนึกไว้ในใจครับ ดูว่าจะทายถูกไหมป๊อปปี้ไม่3หรอกเนาะถ้าป๊อปปี้3ดาวป่านนี้ kobuko ผม2ดาวไปแล้วเวล7อ่ะ เออ Blue buff โชจินไม่ใช่ <laughs> It's not that it work ไม่ใช่ <laughs> เยอะไปครับ blue buff โชจินใส่แค่ blue buff อย่างเดียวก็พอละ เงิน 10 น่าจะได้ซิก เอาละใครจะถูก แล้วผมจะ fast 9ยังไงอะผม fast 9ตอน 51อะเหรอ คือผมปล่อยแพ้ตอน stage ทุย stage 4ทุย stage 4ปล่อยแพ้ stage 4ทั้งหมด แล้วก็ไปอัพเวล9ตอน stage 5 52 แล้วก็ได้ kobuko 2 ดาว แล้วก็ชนะ ใช่ไหม คือในสถานการณ์ที่เราไม่มี augment การเงินเนี่ย ปกติเราจะอัพเลเวล9ได้ประมาณ stage 5ครับ อัพแบบให้มีเงินรีด้วยนะ stage 5ใช่เหรอวะ เฮ้ย ได้บอทเติร์ดโอเค จริงๆผมอยากให้บอทเติร์ด kobuko โอ้ สวย 12 reroll ฟรี ใช่ไหม we give up all this stage ถามว่าผมรู้ได้ยังไงว่าอัพเลเวล9ไม่ได้นะครับ ก็ดูที่เงินเราก็ได้ครับ เราอัพเลเวล8ไปเนี่ย เหลือแค่ 10 บาท 20 บาทเอง ยังไงเราก็ต้องเก็บดอกเบี้ยทั้ง stage นี้เพื่อไปอัพเลเวล9ตอน stage 5ครับ ฆ่ามัน มันเป็นแค่ vanguard ฆ่ามัน ไม่รู้จะฆ่าได้ตอนไหนแต่ฆ่ามันเวก้า เออ นั่นแหละท่านเวก้า อ้าว โอเค กูโดนฆ่า เฮ้ย ฮิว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 เฮ้ยโชเฮ้ยเฮ้ยโชโชเฮ้อเฮ้อ healing orb เออเฮ้อ healing orb 60,000ได้อะไรสรุป8เทคชิวาน่าแทงชิวาน่าต้อง3ดาวก่อนครับ invest นี่แหละครับ สิ่งที่จะทำให้เราขึ้นเลเวล9ได้ ถ้านายกด invest นะ มันจะไม่ชนะเลยนะ ต่อจากนี้ เงินไม่ได้ช่วยให้เราชนะครับ ถ้ายังไม่ได้ใช้ น่าจะเอาจริงๆอย่างนั้นเหรอ มันเป็น augment ที่โลภนะ พลังแห่งการเงินอยู่ตรงหน้า ใครมันจะปฏิเสธได้ลง เอมีความสุขจังเลย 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 เงินเยอะจังเลย เอเนี่ยมีความสุขกว่าเล่น Kog'Maw reroll ตั้งเยอะ ผมเล่น Kog'Maw reroll ผมจบที่5แต่ผมเครียดแบบ อยากกดยอมแพ้ตั้งแต่ตอนที่ผลลัพธ์ยังไม่ได้ที่5กูอยากออกไปแล้วอะ เกมที่แล้วผมเล่น Kog'Maw reroll ครับ ได้3ดาวหมดแหละ แต่แทบจะกรีดร้องอยากจะออกไปจากตรงนี้ ฉันแรงสู้ comp fast 8 fast 9ไม่ได้ แต่เราจะแพ้นะ ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะเราจะไม่เคยชนะ เราจะไม่ชนะ เราจะชนะคนที่อัพเลเวล8แล้ว roll หมดตัวไม่ได้ แล้วคนนี้ทำไมมันไม่ roll วะ นี่ comp อะไรอ่ะ ฮะ Who is this guy วะ This guy โทษ1 2 3 4 5 6 7 8นี่มัน คนที่จะคิดการไกล อัพเลเวล9แล้วเล่น Boombot fast 9ใช่ Boombot fast 9แน่นอน ไม่มี comp อื่นแล้วอะ เวลมันเท่าไหร่วะ กูเกลียดจินมันตัวสูงครับ เนี่ยคุณจะไปเดินดูยังไงว่าแบบมันเวลเท่าไหร่นอกจากนับตัวละครในบอร์ดเนี่ยตัวละคร โอเค เราใส่อะไรดี อันนี้ปะ ไม่ใส่จิต ทุกคนครับ reroll เราจะมีกี่อันนะ <laughs> ผมว่าผม roll ได้ยัน kobuko 2 ดาวอะ ใช่ผมว่าเกมนี้ผม roll ได้ kobuko 2 ดาวแน่นอนอะตอนที่ผม up level 9อะ roll กูน่าจะเยอะมากๆเลยครับ โอ้โหแต่ตีไม่เข้าเลยโอ้ยตีไม่เข้า โอ้ ยอมแล้วครับพี่ ก่อนหน้านี้ยังกระทืบเข้าอยู่ตอนนี้ตีไม่เข้าเลยชัดยอมแล้ว 55,000 โอเค เราอยากได้อะไรมากที่สุด อันนี้ให้ kobuko kobuko ต้องมี item bruiser นี่ครับ หรือไม่ก็อันนี้ แต่ผมว่าอันนี้ดีกว่าใช่ปะอันนี้ดีกว่า ไม่ใช่ว่าต้องเก็บ80 บาทแล้วครับเข้าใจผิด70 กว่าบาทก็พอครับ เห็นไหมจาก15เป็น18คิดอย่างนี้คิดง่ายๆคือเก็บให้ตาต่อไปดอกเบี้ย เด้ง แล้วเงินเกิน80 บาท เท่ากับว่าเราสามารถเก็บ70 บาทได้เพราะเก็บ70 บาทมันได้ดอกเบี้ย10 กว่าบาทมันก็จะเกิน80 บาทแน่นอนก็ประมาณ71 บาทนะครับถ้าจะให้ชัวร์ จริงๆแล้วเราไม่ต้องมีชิวาน่าปะ ใช่ เนี่ย71 บาท เดี๋ยวตาต่อไปมันขึ้น3 reroll เป็น21โอ้เงิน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  อู้เงิน ฟาส10 <laughs> ทิ้งไปให้หมดไอตัวราคาถูกบายจ่ายตัวราคาถูกเจอกันตัวราคาแพง ก็เล่นใส่สตรีทอู้ ใส่จิต หรือจริงๆผมต้องให้นีโกะได้ item tank วะถ้าวัดกันตรงๆ1 บาทไม่ได้มี trait เชื่อมอะไรเยอะเนี่ยตัว4 บาท1 ดาวจะเก่งกว่านะครับ 90,000 ครับผม ตะกี้ 60,000 ได้เงิน10 บาทเอาละทุกคนคิดว่า 90,000 จะได้อะไรครับไหนดูซิมีใครจะถูกบ้างแต่อย่างที่บอกครับหลังจากนี้เราจะแพ้ we gonna lose it all we gonna lose it all อ่ะฮือ ไม่รู้ว่า item จะพอหรือเปล่านะครับ ไม่พอหรอกเราไม่ได้หยิบ augment item มาครับ item เราจะน้อยโอ้ ไม่พอ เอื้อ ผมกำลังจะโดนกระทืบผมกำลังจะแพ้ผมกำลังจะตาย ผมกำลังจะ going 8โอเคมีคนที่ going 8มากกว่าผม fast 9บูมบอทนั่นเองครับ แต่บอร์ดดูดีมากเลยนะ อัพเลยไหม อัพเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยรีตาหน้า นิดนึง ขอที่นึง ไม่รีแล้วไม่รีแล้ว ไม่รีแล้วไม่รีแล้ว เก็บดอกเบี้ยแล้วขอเก็บดอกเบี้ยแล้วไม่รีแล้วไม่รีแล้ว ไม่รีแล้วไม่รีแล้ว
You messed with the wrong Nico. Live fast, die young.
เรามี reroll ฟรี30 อัน30เลยนะครับมันเทียบกับเงิน60 บาทเลยนะ จริงๆ บอร์ดที่ผมคิดจะเล่นเนี่ยจะไม่ได้ใช้นีโกะนะครับคือมันจะใช้เรเนกตันแทนแต่ว่านีโกะ2ดาวมาก็ต้องใช้ไปก่อนบอร์ดนี้เล่นได้ครับ ไม่เรากำลังจะตายเอือ damage ขาดครับตอนนี้ ไม่กำลังอะเราตาย เราตายครับ เราตาย we gonna die โอเค we not die ได้ตัว key มาแล้วครับ kobuko คือตัว key ของ comp นี้ครับเพราะเราต้องการ cyberboss 4 damage จะเริ่มพอแล้ว ถามว่าการเรนสำคัญไหมถ้าได้มาไวมันก็ดีครับคือมันสามารถเอามาไล่มอดเรจิตหรือเทคชี่หรืออะไรที่มันมีประโยชน์เนี่ยได้ ต้องเล่นไงต่อวะ ตอนนี้บอร์ดเราน่าจะโอเคมากแล้วนะครับเพราะว่ามีเวก้า3ดาวแล้วก็มีแบรนด์2ดาวแนวหน้า2ดาวแล้วก็ได้5บาทมาครบแล้วด้วย ผมยังไม่ ทุกคนครับคือ reroll ที่ผมใช้เนี่ย <laughs> ยังไม่กิน มันยังไม่กินไปที่เงินผมเลยอ่ะ มัน คือตอนเนี้ย reroll ที่มีอ่ะคือ reroll ฟรี ยังไม่หมดเลยอ่ะ ยังใช้ไม่หมดเลยอ่ะ ใส่จิตปะ เทคชี่ดีกว่า เทคชี่ดีกว่า เทคชี่ kobuko อย่างที่บอกครับเราไม่ได้เน้น strategist อยู่แล้วดังนั้นเทคชี่เนี่ยมีประโยชน์กว่าเราเล่นเทคชี่4 อัพ10ไหม <laughs> หรือยังไงดี บอร์ดตอนนี้ถามว่าฮิตแล้วหรือยังมันก็ฮิตแล้วระดับหนึ่งนะครับขาดแค่5บาท2ดาว อัพ10ไปใส่แซก ทุกคนจะสังเกต position ใช่ไหมว่าผมวางเวก้าไว้ตรงกลางตลอดเลย วางให้ damage มัน splash ครับเพราะว่าตัวเวก้าเนี่ยเวลาติด cyberboss มันจะ splash damage ไปตัวข้างๆลองสังเกตดูนะอัพ10ไปใส่แซก ได้ปะวะ คือตอนนี้ถามว่าอะไรคุ้มสุดถ้าจะหา5บาท2ดาวก็คือการอัพเลเวล10ครับ fast 9บูมบอท ไม่โดนแดก แต่ถ้าเราแพ้อย่างนี้ก็น่าจะต้อง roll ก่อนครับหา5 บาท2 ดาวสักตัวหนึ่ง อันนี้ kobuko ไปแล้วกี่ตัวเช็คจำนวน kobuko นิดนึงครับเพื่อที่จะได้รู้ว่ามีโอกาสเจอ kobuko เยอะขนาดไหนถ้าออกไปเยอะมากๆอาจจะต้องไปรีหาตอนเวล10ครับเดี๋ยวผมย้าย position แบบ <coughs> อย่างตอนเนี้ย kobuko ไปแล้ว3ตัวครับแล้วเขาหยิบไปอีกตัวหนึ่งต้องรอเขาขายตัวนั้นถึงจะหาได้ สิ่งที่สำคัญมากถ้ารู้ว่าเราจะเล่นแซกนะครับให้เอาแซกไปวางตอนที่เราจะ reroll ด้วยเพื่อเก็บ blob อันนี้ผมลองเอาซิกกับเวก้าไว้อยู่ใกล้กันนะครับเพื่อที่จะทำให้มันลดต้านเวทให้กับตัวละครที่เวก้าตีอยู่แต่เอาจริง skill ซิกมันก็กว้างอยู่แล้วนะวางไว้ด้วยกันค่อนข้างเสี่ยงครับบางที อ่ะ ไม่ค่อยดีแฮะอย่างอันนี้ถ้าโดน skill เดเวนเนี่ยก็โดนไปด้วยกัน3ตัวเลยครับไม่ดีเท่าไหร่ อันนี้ไซเฟอร์อีกคนหนึ่ง ที่ปาดผมตายหมดนี่แหละครับข้อเสียของการวางไว้ด้วยกันหลายตัวเลือดเหลือ18เรายังรอดอยู่ปะวะ ผมว่าผมใส่แซกแทนเลยได้ปะ ตอนนี้ผมพยายามเอา reroll ฟรีมาหา5 บาท2 ดาวครับเพราะแนวหน้าเรายังยืนไม่ไหว ตอนนี้ปัญหาคือเราไม่มี item ให้ kobuko เลยครับต้องหา item เติมให้ kobuko ก่อนมันจะได้ช่วยทั้งทำ CC ทำ damage ยืนได้นานขึ้นส่วนแซกเนี่ยจริงๆน่าเล่นมากกว่านีโกะอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันมีในเรื่องของ CC ด้วยถ้าเราเก็บ blob ให้มันเยอะมากๆแล้วมัน2ดาวเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบดึงดังดึงดังไปคอย stun ที่ฝั่งรัวๆ kobuko มาแล้วเอาจริงที่ผมพยายามนั่งรีหาอยู่ก่อนนะเนี่ยคือพยายามหา kobuko 1ตัวครับเพราะเราจะได้จาก high score 1ตัวอยู่แล้วแต่ไม่เจอโอเค น่าจะขึ้น10ได้แหละครับแต่ว่า เอ้ย kobuko ขายไปแล้ว เท็กชี่อีกตัว ไป เท็กชี่ไป เท็กชี่นี่น่าจะได้ใช้เยอะสุดครับเพราะว่าเราใส่เท็กชี่4เป็นหลัก อัพ10ใส่เลเน็กสถานการณ์ตอนนี้อัพเลเวล10ดีที่สุดครับเพราะเรามี reroll ฟรีอยู่14อันแล้วเดี๋ยวจะมี Twisted Fate เสกให้อีก อ้าวฟาก้าบูมอดตายไปแล้วครับ อาจจะไม่ได้เออกอด2ดาวครับ โชว์เขาให้
This is field research.
ตอน ไปตอนนี้ รอ fight เริ่มก่อนค่อยใส่ครับกลัว kobuko จะกลายเป็น super boss reroll ยังเหลืออีก14อันอะ reroll ผมยังเหลืออีก14 reroll อะเอาจริงตอนนี้คือรวยแบบรวยมากๆอะครับ reroll ที่มียังใช้ไม่หมดเลยจน board hit แล้วอะ ไหวปะ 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 ไม่ไหวตาย มีขนาดนี้ยังไม่ไหวครับแสดงว่าต้องมีมากกว่านี้ เวโก้มีใครเล่นปะเนี่ย ไม่มีปะ ยังไม่ไหวยังตายอยู่เดี๋ยวเปลี่ยน item แบรนด์แบบ คิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นที่ตัว damage แนวหลังอย่างตัวของซิกเนี่ยไล่ skill ไม่ค่อยถี่เท่าไหร่ครับต้องเอาโชจินมา trade ให้กับซิกแทนแล้วก็เอาดูดเลือดไปใส่ให้กับ kobuko ครับ cyberboss จะเป็นตัวแบก เหมือนว่าจะขาดแค่ตัวเดียวนะ สภาพตอนนี้ของบอร์ดเราคือ2ดาวทุกตัวที่จะ2ดาวได้แหละครับถ้ามากกว่านี้ก็คือ3ดาวที่เรากำลังขาดอยู่1ตัว
You're in my realm now.
Yes โอเคกูชนะใช่ไหมกูชนะใช่ไหมบอกกูทีเกมกูชนะใช่ไหม โอเค ฝั่งนั้นไม่ได้ซื้อดักครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ด้วย ตอนนี้เป็นการต่อสู้กันที่ position เลยครับทำยังไงก็ได้ให้ตัวเวก้าของผมเนี่ยไม่โดน stun หรือถ้าโดนอย่างน้อยตัวอื่นก็ต้องไม่โดนไปด้วยครับต้องวางแยกกันผมเลือกที่จะวางซิกกับเวก้านี่แยกกันเลยอ่ะเลือกเลยว่าจะ stun ตัวไหน เซจุยนี่อยู่ทางซ้ายครับรอบนี้เป็นซิกที่โดน stun ผมว่าผมยังชนะได้อยู่ผมว่าผมยังชนะได้อยู่ผมยังไม่ขายบอร์ดผมว่าผมยังชนะได้อยู่ ถึงตอนนี้เราจะเหลือ1ชีวิตนะครับแต่ถ้ามันยังสู้ได้อยู่เนี่ยก็รอไว้ก่อนยังไม่ขาย ยังชนะได้อยู่ทุกคนยังชนะได้อยู่ยังไม่ต้องขาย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  ไหวแวลูอะไหวใช่ปะ หลักการ position เหมือนเดิมครับ ถ้าโดน stun ก็โดนแค่ฝั่งเดียว อีกฝั่งไม่ต้องโดน Oh my god ชิบหายแล้วเวก้า เวก้าโดน เวก้า and เวกเวก้าปะทะเวก เท็กซี่ ทุกตัวที่เป็น damage เวทใช้เทคชี่ mod ได้หมดเลยครับ เหมือนการเล่นใน comp นี้เอามานั่ง mod แต่เทคชี่เลยอะเพราะมันคุ้มที่สุดแล้วอะครับ ไม่ขายดีกว่า ถ้าขายแล้วไม่เจออะ มันจะไปเลยนะ มันมีเหตุผลอยู่ที่ผมไม่ขาย มันมีเหตุผลอยู่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ว่าทำไมผมถึงไม่ขายบอร์ดเหมือนตอนที่ผมทำตอนเออร์กอดผมมีเหตุผล เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแป๊บหนึ่งนะ แต่กูจะชนะไหมเนี่ย ชนะไหมเนี่ย ชนะใช่ไหมโอเค เหตุผลคืองี้ ผมมีโอกาสเจอแค่เวโก้ ผมเล็งไว้แค่เวโก้3ดาว แล้วมันต้องออกแค่เวโก้เท่านั้น ถ้ามันไม่ออกเวโก้ผมแพ้เลย คือ1เราชนะเขาได้เราชนะเขาได้อยู่แล้วจากการโอเค วาง position ใหม่ ไม่ให้ตัวแบกโดน stun ไปพร้อมกัน มัน one way win มันเสี่ยงไป อาจจะได้ แต่ถ้าสมมุติว่ามันอยู่ใน shop เขาและเขาล็อกไว้ อันนี้คือจะกลายเป็นเราโยน win ทิ้งไปเลยนะครับ เวลาตัวละครมันอยู่ใน shop ของเขาเนี่ยมันก็นับว่าตัวละครออกมาจาก pool แล้วนะครับ ซึ่งถ้ามันแสบจริงๆเลยก็คือเขาไม่ซื้อแต่ล็อก shop ทิ้งไว้อย่างเงี้ยเราก็จะขายบอร์ดทิ้งแบบไม่ได้เลยเลยนะครับ จริงๆมันจะมีอีกสัญญาณหนึ่งถ้าผมจะขายบอร์ดก็คือถ้าสมมุติว่าอยู่ดีๆเขางัดเวก3ดาวขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยยังไงผมก็ต้องขายบอร์ดสู้นะครับเพราะว่าความ value ของเราเนี่ยสู้4บาท3ดาวไม่ได้อยู่แล้วนะครับรอบนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็น5บาท3ดาวนะครับแต่เดี๋ยวรอบหน้ามันจะมีที่ได้5บาท3ดาวนะครับไม่รู้เป็นอะไรเซตนี้ได้5บาท3ดาวบ่อยมากเดี๋ยวไว้รอดูกันในคลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจด้วยครับจะได้ตัดคลิปนั้นออกมาให้ดูไวๆขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับแต่ถ้าคุณขายบอร์ดตอนนี้คุณได้มาอยู่หัวแถว ไม่หัวแถวอันดับที่2 เพราะว่าคนจะขึ้นที่หนึ่งมันจะเป็น comp นี้ เนี่ยแหละครับ Cyberboss Fast 9 Legendary เนี่ยบอร์ดมันหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย แต่ตานี้คือรวยมากๆ จากการที่เราอัด Augment Invest มา แล้วก็มี reroll ฟรีจาก TF อีกทำไมมันดูเหมือน Veigar Cyberboss จัง ต่างกันตรงที่จริง ๆ แล้วมันจะไม่ได้ Veigar 3 ดาวแบบนี้ครับ คือมันตั้งบอร์ดมาเป็นบอร์ด AP นั่นแหละ บอร์ด Veigar หรืออาจจะเป็น reroll Veigar ที่โอเค เราไม่อยาก roll แล้วเราอยากอัพเวลมากกว่าอะไรเงี้ย แต่ตะกี้แบบมือกำลังจะไปขายบอร์ดแล้วนะกำลังจะแบบกด ผมกะจะกดขายแวนแล้วผมรีต่อแล้ว แต่ตะกี้ ไม่ดีไม่ดี มันจะชนะอยู่แล้ว ถ้ามันจะมาก็ให้มันมา แต่ถ้ามันไม่มาก็ไม่เป็นไรฮะ เรียกได้ว่าให้ลุ้นแล้วกันอะช็อตลุ้นช็อตลุ้น เออ ถ้าเป็น normal game หรือไม่ก็แบบเป็นเกมเล่นแบบ show match มันๆ ก็จะขายบอร์ดอยู่นะ